ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พุทธศาสนิกชนชาวไทย ร่วมฉลองพระชนมายุแปดรอบ สมเด็จพระอริยะวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก อัมพร อัมพโร หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมกันออกบูธจำหน่ายของที่ระลึกนำรายได้สมทบทุนทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกับสมเด็จพระสังฆราชครับ
ของเราจะทำเป็นสแตมป์ขึ้นมานะครับสแตมป์นี้เป็นสแตมป์ชุดพิเศษครับลูกค้าสามารถสั่งจองได้ที่เอ่อเว็บไซต์ครับ Thailand Postmart ครับแล้วก็สั่งจองได้ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ
ผมเป็นพระผงครับรูปเหมือนของพระองค์ท่านครับ สร้างสถานปฏิบัติธรรมที่คลองเก้าครับ
เป็นเข็มที่ฉลองพระชนมายุครบ แปด รอบนะครับ เก้าสิบหก พรรษาของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ครับ จัดทำโดยสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีนะครับ
สมเด็จพระสังฆราชเดิมชื่ออัมพร ประสัตพงศ์เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่ตำบลบางป่า อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ครอบครัวมีเชื้อสายจีนนะครับ ทำอาชีพค้าขาย เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี เด็กชายอัมพรก็ท่านนะครับ ป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับลำไส้ พ่อจึงให้บวชเป็นสามเณรเพื่อแก้บนให้หายป่วย แต่พอจะสึกนะครับ พ่อก็ขอร้องว่าอย่าเพิ่งสึก เป็นเหตุให้สามเณรอัมพรก็บวชต่อ และเล่าเรียนพระปริยัติธรรมเรื่อยมากระทั่ง พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สมเด็จพระพุทธปาพจนบดี เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในขณะนั้นนะครับ ชักชวนให้เข้ามาพำนักเล่าเรียนต่อในกรุงเทพ และเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ได้ทรงอุปสมบทเป็นพระภิกษุครับ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาสมเด็จมหาวีระวงศ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกที่ได้รับพระราชทานสถาปนาในรัชกาลที่ สิบ ครับ พ่วงถามแรงตอบแรงปัญหาเกี่ยวกับรถแท็กซี่ทั้งเรื่องแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารเรื่องการยกระดับการให้บริการเรื่องการใช้รถพลังงานไฟฟ้าเป็นรถแท็กซี่และกฎระเบียบไม่เอื้อต่อการแข่งขันระหว่างรถแท็กซี่มิเตอร์และรถส่วนบุคคลรับจ้างระบบแอปพลิเคชันผู้ขับรถแท็กซี่และผู้ประกอบการรถแท็กซี่ได้ร้องเรียนต่อกรมการขนส่งทางบกให้แก้มาตลอดแต่กลับไม่ได้รับการตอบสนองจากกรมการขนส่งทางบกเลยล่าสุดนายวิทูลแนวพานิชประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครและสมาคมการค้าเครือข่ายแท็กซี่ไทยพร้อมด้วยคนขับรถแท็กซี่นัดหมายรวมตัวกันเข้าพบรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเพื่อหาทางออกร่วมกันเพื่อประโยชน์ของคนขับรถแท็กซี่และผู้ใช้บริการนะครับเจ้านายปูนปูน